ประยุทธ์ สั่งเด็ดขาด ห้ามใช้กัญชาในเขตทหาร กำลังพลต้องทำตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด พันเอกจิตตนาถ รองโฆษกกระทรวงกลาโหม ภายหลังการประชุมสภากลาโหมว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สั่งการให้หน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหม เหล่าทัพ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับกำลังพล ครอบครัว และประชาชนทั่วไป ได้ทราบถึงประโยชน์ โทษภัย ข้อปฏิบัติ และข้อควรระวังในการใช้ ปลูก นำเข้า มีไว้และครอบครอง ซึ่งกัญชาและกัญชง